สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการแก้ไขนะครับ สายชาร์จนะครับ ก็หลายท่านก็จะมีปัญหาครับ สายชาร์จ Type C แบบนี้นะครับ เวลาเราใช้งานไป นะครับนานๆนะครับเขาก็จะหลวมนะครับ เวลาเสียบนะครับ ก็จะ หลวมนะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วทำให้ไฟไม่เข้านะครับ ครับ เราก็จะทำการแก้ไขง่าย ๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ก็สามารถ นำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ โดยเราใช้ นี่ครับ เป็นกรรไกรนะครับ ตัดเล็บเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า เราจะทำยังไงนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อครับ ก็ขอเสนอสินค้าจาก แอป Shopee นะครับ ก็เป็นนาฬิกาติดผนังหรือแปะผนังนะครับ ก็เป็น 3D นะครับ DIY นะครับ เป็นนาฬิกาขนาดเล็กนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เดินนะครับ เสียงเงียบนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ใครที่เอาไปตกแต่งบ้านนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ นี่ครับวิธีการทำนะครับ เราก็นำกรรไกรตัดเล็บนะครับ มาบีบหัวนะครับ ให้เขาเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราใช้ไปนานๆนะครับ หัวเขาก็จะหลวมนะครับ เราใช้กรรไกรนะครับ นี่ครับใช้กรรไกรตัดเล็บแบบนี้ครับ บีบนะครับ ก็ค่อยๆบีบนะครับ แล้วก็ทดลองดูนะครับ ถ้าเขาแน่นแล้วก็ นะครับ เริ่มแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่งซื้อใหม่นะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ครับตัวนี้ก็แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเสียบปลั๊กไฟกันดูเลยนะครับ นี่นะครับก็ สามารถ ใช้ได้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าสายฟ้าขึ้นนะครับตอนนี้ก็ขึ้นเต็มร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่หลวมแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็จะเพิ่งซื้อใหม่ครับ ก็ทำ ใช้ ไปชั่วคราวก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ